สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับ วันนี้ผมก๊อฟ catch5 ครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการติดตั้งแอป iCloud บน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ใครที่ใช้งาน iPhone iPad นะครับ แล้วใช้งานฟังก์ชัน iCloud นะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดใช้งานควบคู่กับ Windows 11 นะครับ อยากแนะนำว่าให้ติดตั้งแอป iCloud ไปด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้การใช้งานนั้นสะดวกมากขึ้นนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าขั้นตอนในการติดตั้งและการใช้งานนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการติดตั้งแอป iCloud บน Windows 11 ที่เราควรรู้นะครับ ต้องบอกว่าใครที่ใช้งาน iPhone iPad เป็นประจำนะครับ และมีการเชื่อมต่อกับ iCloud นะครับ พี่ก๊อฟแนะนำว่าควรติดตั้งแอปนี้ไว้นะครับ เพื่อใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ พี่ก๊อฟทิ้ง link ไว้ด้านล่างนะครับ พอกดเข้ามาก็จะเจอหน้านี้นะครับ ในตัวของ link มาที่ในตัวของ iCloud นะครับ ใน Microsoft Store นะ แล้วให้เรากด install ได้เลยครับ แต่ก่อนจะกด install นะครับ เรามาดูว่าประโยชน์มันคืออะไรนะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ย เวลาเรา install เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีหน้าในตัวของ iCloud หลักให้เราดูนะครับ ว่าเราสามารถในเรื่องของการแก้ไขเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้ได้นะครับว่าเรามีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พอเรากดเข้ามาเนี่ยจะมีแอปอะไรบ้าง ก็จะมีแอป iCloud Photo นะครับอยู่ในเครื่องเลยนะครับ เราก็สามารถมาดูที่ iCloud Photo ได้ อย่างเช่นคนที่ทำ Content Creator เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดรูปนะครับ มาเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ หรือในส่วนของตัว iCloud Drive นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดเราเก็บข้อมูลใน iCloud Drive นะครับในเครื่องของเราเนี่ย เราก็สามารถมาดาวน์โหลดเก็บไว้ในเครื่องก็ได้ด้วยนะครับ หรือโยนกลับไปในตัวของ iCloud ก็ได้ด้วยนะครับ และสุดท้ายนะครับก็คือในเรื่องของ iCloud Password นะครับ ก็คือเราสามารถไปแก้ไขในตัวของ iCloud Password ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือข้อดีของตัวแอปพลิเคชัน iCloud ถ้าเกิดเราติดตั้งไว้ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ วิธีการง่ายๆก็กด install ครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยให้กดเปิดครับ แล้วก็ปิดหน้านี้ไปเลยก็ได้ครับ จากนั้นให้เราใส่ตัว Apple ID แล้วก็รหัสผ่านนะครับ ก็ต้องจำได้ด้วยนะว่า Apple ID ของเราคืออะไร รหัสผ่านคืออะไรนะครับก็ใส่ให้เรียบร้อยครับ เมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยให้ sign in ครับ ระบบก็จะถามรหัสผ่านที่เป็น passcode ของเรา 6 หลักนะครับ มาที่ iPhone ที่เรามีอยู่นะครับ ก็ยืนยันรหัสผ่านตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดยืนยันเสร็จนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ฮะก็จะมาในตัวของหัวข้อ iCloud นะครับ ก็คือจะบอกชื่อนะครับในตัวของเรานะครับ Account เรานะครับ แล้วก็จะมีในตัวของ iCloud Drive iCloud Photo Contact นะครับ ตรงนี้เราสามารถลิงก์กับ Outlook ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็ Bookmark นะครับ ก็คือเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ที่เราเข้าในตัวของตัว Microsoft Edge Google Chrome นะครับ เราจะลิงก์กันแล้วก็ Password นะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เรากด Apply ได้เลยครับ จากนั้นก็จะมีคำถามว่าจะ send diagnostic information to Apple หรือเปล่า ก็คือเรื่องของข้อมูลต่างๆนะครับ จะต้องการส่งข้อมูลไปไหม ถ้าเกิดว่าเจอปัญหานะครับพี่ก๊อฟก็จะส่งไปด้วยนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เมื่อเรากด Apply เสร็จเรียบร้อยให้กดโค้ดได้เลยครับ เมื่อเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ระบบในตัวของ iCloud นะครับ ก็จะทำการสร้างไดรฟ์นะครับ เชื่อมต่อกับตัว Windows 11 ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการดูง่ายๆก็คือให้เรามาที่ File Explorer ครับ คลิกขวาครับ เลือกมาที่ File Explorer นะครับ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ จะพบคำว่า iCloud Drive กับ iCloud Photo เห็นไหมจะมีในตัวของคอลัมน์นี้ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็คือกดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลิงก์กับตัว iCloud Photo ของเรานะครับ จะมีการลิงก์เข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับ หรือไปที่ iCloud Drive นะครับ ก็จะมีการลิงก์ในตัวของดาวน์โหลดนะครับ ตัว PDF Shortcut ไฟล์วิดีโอต่างๆ เห็นไหมตรงนี้จะลิงก์เข้ามานะครับ นี่เป็นการที่สามารถเชื่อมต่อได้ง่าย เวลาเราจะโยนข้อมูลนะครับในตัวของคอมพิวเตอร์ลงไปนะครับ ลิงก์กับ iCloud Drive ก็ได้เลยนะครับ เหมือนกันกับตัว iCloud Photo นะครับ เราก็สามารถดึงข้อมูลในตัวของ iCloud Photo ได้นะครับ ต่อมาก็คือมาที่ในตัวของข้อ Start นะครับ ก็จะมีคำว่า iCloud Password ที่บอกว่ามีการแก้ไข Password ได้นะครับ ก็กดเข้ามาที่ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นจะมีให้การ sign in ในส่วนของ Password อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันความเป็นเจ้าของนะ พอเรา sign in เข้ามานะครับ ก็จะเห็นว่านี่เป็นข้อมูลในตัวของ Password นะครับ รหัสผ่านของเรานะครับ ที่เรา sync ไว้นะครับ อันนี้เราสามารถข้อดีของตรงนี้นะครับ คือเราสามารถเลือกลบรหัสผ่านที่เราไม่ใช้งานได้ หรือแก้ไขได้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นประโยชน์มากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยใช้งานตัว iCloud นะครับ แอปตรงนี้นะครับ พี่ก็แนะนำว่าให้ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะครับ
และนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ก่อนจะจากกันไปครับ อยากให้กำลังใจพวกเรา อยากสนับสนุนพวกเรานะครับ สามารถกด Super Thanks นะครับ เพื่อเป็นทุนทรัพย์ในการพัฒนาช่องต่อไป หรือจะกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 ครับ